ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมครูบอยนะ นะครับ เจ้าของช่องบอยสกายก็สวัสดีเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็จะมาสอน นะครับ การใช้ OBS นะฮะฉากเขียวทะลุโปร่งใสนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็กดบวกนะฮะ สร้างไอฉากขึ้นมาใหม่นะ แล้วก็ Display Capture นะ เพื่อที่ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าผมสอนยังไงนะ ต่อมาก็เป็น Video Capture นะครับ ก็กดตกลงไป อันนี้ไม่ต้องตั้งอะไร กดตกลงไปนะครับ เดี๋ยวให้เห็นหน้าหน่อย นะครับ แล้วก็ กดคลิกขวาวิที่ Video Capture แล้วก็ Filter นะครับ แล้วก็กดบวกนะฮะล่างซ้าย แล้วก็ chroma key นะ กดตกลงไปนะ อันนี้เป็นค่าพื้นฐานที่ผมไปสืบหามาจากเว็บต่างๆนะว่าการตั้งค่าที่ ที่มันแบบสเปคคอมสเปคไม่ดีกล้องสเปคไม่ดีเนี่ยเขาตั้งกันยังไง เดี๋ยวตามผมเลยนะ ทีละขั้นทีละขั้นนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะนี้ นะฮะเพื่อน ปรับปรับแต่งได้นะ ตามความเหมาะสมของ กล้องวิดีโอแล้วกันนะ นะฮะอันนี้เป็น สิบสี่ นะเขาบอก สิบสี่ ถึง ยี่สิบ นะที่ ที่เว็บที่บอกมานะก็ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ นะ อย่าไป นะสตุ้งสตังนะช่วงยุคโควิด อย่าไปนี่เยอะเชื่อผม อย่าไปทุ่มทุนเยอะ เอาแค่พอใช้ได้ไปก่อน เมื่อช่องดังแล้วเนี่ยค่อยไปซื้อนะก็ไม่อะไรนะ ผมก็ นะ ห้าห้านี่เขาห้าห้าถึงหกสิบ นะห้าห้าผมก็เชื่อเขานะ อ่าประมาณนี้ นี่คือการเซตค่าพื้นฐาน ก็ นะ ก็นี่นะครับก็มันก็จะได้พอดูได้นะ มันก็พอดูได้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยฮะ เมื่อ เรามาอยู่ มี background เนี่ยมันก็ ก็จะ smooth ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าเราย่อหน้าจอเนี่ย ปึ๊บเนี่ย มันก็จะเนียนเข้าไปใหญ่ ก็แทบแทบจะไม่เห็นเลยเลย ก็ นะครับ ก็ผมก็ครูบอยก็วันนี้ก็ กราบสวัสดีก็เสร็จแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน กดติดตามผมด้วยแล้วกัน นะ สวัสดีครับ